สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ 22 ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ โดยจะแข่งกันในวันที่ 30 ตุลาคมนะครับเวลาตี 35 นาทีนะครับหรือว่าตรงกับเช้าวันพุธที่ 31 นะครับที่สนามวิลล่าปาร์คนั่นเองนะครับมาดูตารางอันดับคะแนนกันสักเล็กน้อยนะครับวิลล่าอยู่อันดับ 4 นะครับ 21 นัด 43 แต้มนิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับ 10 21 นัด 29 แต้ม ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยในเกมกับเชลซีนะครับในศึก FA คัพนะครับรอบที่ 4 วิลล่าก็บุกไปเสมอเชลซีได้ 0-0 นะครับทำให้จะต้องมา replay กันที่วิลล่าพาร์คอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนผลงานในลีกเนี่ยช่วง Boxing Day ที่ผ่านมาก็ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เลยครับนัดล่าสุดกับเอเวอร์ตันก็เสมอกัน 0-0 นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยอันดับในลีกอยู่อันดับที่ 4 นะครับแต่ว่ามีคะแนนเท่ากับอันดับที่ 2 และ 3 อย่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลด้วยนะครับยังมีสิทธิ์ในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ควรจะชนะนัดนี้เพื่อเกาะกลุ่มหัวตารางต่อไปนะครับสำหรับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับและยังลงในนัดนี้ไม่ได้ก็จะมีเอมิเลียโน บูเอนเดียนะครับกองกลางชาวอาร์เจนตินานะครับไทรอนมิงส์กองหลังคนสำคัญของทีมนะครับซึ่งเจ็บยาวมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะครับแล้วก็มีเบอร์ทานตาโอเร่นะครับที่ต้องไปเตะถ้วยแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับกับทีมชาติบูกินาฟาโซนะครับก็ยังเจ็บอีกด้วยนะส่วนขุมกำลังที่เหลือก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยในช่วงตลาดหน้าหนาวก็ไม่ได้มีการเสริมทีมเพิ่มเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในตัวผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับที่ทางอูไนเอเมรี่นะครับได้เลือกใช้งานนะครับซึ่งต้องชมอูไนเอเมรี่มากเลยนะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับพาแอสตันวิลล่าจากทีมที่ฤดูกาลที่แล้วนะครับตอนแรกเนี่ยลุ้นหนีตกชั้นฤดูกาลที่นี้เนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่ใน top 4 ได้เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังผลักดันตัวโอลิเวอร์กินนะครับกองหน้าของทีมเนี่ยขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษอีกด้วยนะครับแล้วก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับ กองหน้าของทางวิลล่านะครับนอกจากทางโอลิเวอร์กินแล้วเนี่ยยังมียอดูรานนะครับเป็นกองหน้าดาวรุ่งชาวโคลัมเบียนะครับที่ในครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยจะมีการดึงขึ้นมาใช้งานนะครับแต่ว่าก็มีข่าวว่าทางเชลซีเนี่ยให้ความสนใจด้วยนะครับความพร้อมของทางฝั่งนิวคาสเซิลบ้างนะครับสเรกาดงเมื่อคืนวันเสาร์นะครับเพิ่งจะจัดชุดใหญ่บุกไปชนะฟูลแลมในถ้วย FA ครับ2-0นะครับทำให้ใน FA ครับเนี่ยยังมีลุ้นอีกหนึ่งรายการในฤดูกาลนี้นะครับผลงานในลีกเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าผลงานก็ drop ลงไปนะครับอาจจะมาจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตัวผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีลุ้นแชมป์อะไรแล้วนะครับคงจะทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าในลีกเนี่ย7นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ถึง6นัดด้วยกันนะครับล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในบ้านของตัวเองเนี่ยไปอย่างน่าเจ็บใจนะครับคือขึ้นนำก่อน 2-1 แต่มาโดนทีเด็ดของเควินเดอบรอยน์ในช่วงท้ายนะครับก็แพ้ไปนะครับ3-2นะครับนักเตะบาดเจ็บที่ลงไปได้ในนัดนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยก็จะมีผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับนิกโป๊ปเจ็บไหล่นะครับกองหลังแมตต์ทาร์เก็ตนะครับแบ็กซ้ายนะครับลิวาเวนโตนะครับแบ็กขวากองกลางนะครับโจลินตันนะครับก็เจ็บยาวถึง ปลายฤดูกาลเลยนะครับโจวิลล็อก เอลเลียแอนเดอร์สันฮาวิบานนะครับกองหน้าก็จะมีคาราวิสันที่ยังเจ็บน่องอยู่นะครับซันโดโตนารีก็ถูกแบนนะครับประมาณ 1 ปีนะไม่พอนะครับมีเจ็บเพิ่ม2คนอีกโอ้โหจามาร์เซลนะครับกองหลังแล้วก็มิเกลอเมรอนปีกขวามาเจ็บเพิ่มนะครับแต่ว่าจะมีจาคอบเมอร์ฟี่นะครับหายเจ็บกลับมานะครับแล้วก็ตอนนี้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเริ่มไปหาหยิบยืมนักเตะนะครับเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยติดต่อไปที่สเปอร์เพื่อจะขอยืมปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กกองกลางตัวรับของสเปอร์นะครับแต่ว่าที่นั่นก็นักเตะบาดเจ็บเยอะเหมือนกันก็ไม่รู้ว่า จะให้ยืมหรือเปล่านะครับแล้วก็การเงินของนิวคาสเซิลตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่ด้วยนะครับขายนักเตะไม่ได้นะครับนักเตะก็มีไม่พอนะครับเป็นเรื่องที่นิวคาสเซิลต้องทนกันไปก่อนนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมานะครับ172 ครั้งแอสตันวิลล่าชนะ 59 นะครับนิวคาสเซิลชนะ 74 เสมอกันไป 39 ครั้งนะครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วตอนเปิดฤดูกาลนะครับเป็นนิวคาสเซิลเนี่ยชนะไปก่อน 5-1 ที่เซนต์เจมส์พาร์คนั่นเองนะครับครั้งสุดท้ายที่นิวคาสเซิลบุกมาชนะแอสตันวิลล่าได้ต้องย้อนไป 10 ปีที่แล้วนะครับในปี 2013 นะครับวิลล่าเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้วนะครับใน 11 เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็แพ้ในลีกมา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับโดยวิลล่านะครับ5นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 ครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย5นัดหลังสุดเสมอ 1 นะครับแพ้ 2 แล้วก็ชนะ 2 นะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านนะครับของวิลล่าอยู่ที่ 2.9 ประตูต่อนัดนิวคาสเซิลเวลาไปเยือนนะครับจะอยู่ที่ 1.6 ประตูต่อนัดนะครับในขณะที่ค่าเฉลี่ยในการเสียประตูเนี่ยนะครับทางวิลล่าอยู่ที่ 0.8 ประตูต่อนัดนะครับเวลาเล่นในบ้านส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยเวลาไปเยือนโอ้โหเสียเยอะเหลือเกิน 2.2 ประตูต่อนัดนะครับจะเห็นได้เลยว่ากองหลังนิวคาสเซิลปีนี้เนี่ยพอตัวหลักเจ็บไปนะครับตัวสำรองเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะจะเสียประตูเยอะจริงๆ top goal scorer นะครับวิลล่าเป็นโอลิเวอร์กิน 9 ประตูนะครับส่วนทางนิวคาสเซิลจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่ 10 ประตูนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับวิลล่านะครับเป็นเลออนไบลี่นะครับปีกทีมชาติจาเมกาวัย 26 ปีนะครับที่วิลล่าซื้อมาจากเลเวอร์คูเซ่น 32 ล้านยูโรนะฮะแล้วก็ปกติเนี่ยจะถนัดเล่นปีกซ้ายนะครับเท้าซ้ายแต่ก็เล่นปีกขวาได้เหมือนกันนะครับฤดูกาลนี้เล่นไป 29 เกมนะครับยิงไป 9 จ่ายอีก 8 นะครับเป็นนักเตะที่ผลงานดีอันดับต้นๆของแอสตันวิลล่าเลยจริงๆนะครับในฤดูกาลนี้คือยกระดับมาดีมากๆนะครับสำหรับว่าทางเลออนไบลี่นะครับ มาดูทางฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับให้คนนี้เลยครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 24 ปีนะครับที่ซื้อมาจากเรอัลโซซิดาดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับถึง 70 ล้านยูโรด้วยกันนะครับมีรูปร่างสูงถึง 192 เซนติเมตรแล้วก็มีความรวดเร็วจบสกอร์ดีนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยมีการบาดเจ็บนะครับในช่วงต้นฤดูกาลนะครับแล้วก็หายเจ็บกลับมานะครับเล่นไป 24 เกมยิงไป 14 ลูกทุกรายการนะครับถ้าไม่เจ็บเลยนะครับโอ้อาจจะยิงได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับเป็นตัวจบสกอร์ที่น่าติดตามจริงๆนะครับ 11ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับทีมแอสตันวิลล่าเนี่ยเพิ่งจะเตะ FA คัพกับเชลซีด้วยนักเตะชุดใหญ่นะครับที่มีผสมสำรอง 3-4 คนนะครับแล้วก็ได้พักมาเพียง 2 วันนะครับก็ต้องเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกแล้วนะครับก็อาจจะต้องจัดชุดใหญ่ลงไปก่อนนะครับอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าต้องเอาชนะนิวคาสเซิลให้ได้เพื่อเกาะกลุ่มนำลีกนะครับของพรีเมียร์ลีกเนี่ยต่อไปนะครับอาจจะมีคนที่ได้พักบ้างนะโดยระบบที่ทางอูไนเอเมรี่จะใช้นะครับเป็นประจำก็คือ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งประจำทีมนะครับเอมิลิอาโน มาร์ติเนสนะครับกองหลัง 4 คนแบ็คขวาเป็นไมตี้แคสนะครับเซนเตอร์ฮาฟ2คนเป็นเดียโก้คาร์ลอสกับปาตอเรสนะครับส่วนแบ็คซ้ายใช้ลูก้าดินนะฮะกองกลาง 4 คนนะครับปีกขวาเป็นมูซาเยบี้ที่ได้พักมานะครับตรงกลางเป็นจอห์นแม็กกินกัปตันทีมนะครับคู่กับดักกัสลุยนะครับแล้วก็มีลีออนเบลลี่เป็นปีกซ้ายนะครับกองหน้า 2 คนนะครับใช้โอลิเวอร์กินนะครับยืนคู่กับยอนดูรานนะครับมาดูทางฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเพิ่งจะมีแมตช์กับฟูลแลมนะครับแล้วจัดชุดใหญ่ลงไปด้วยนะครับทำไมต้องชุดใหญ่ก็เพราะว่านักเตะที่มีมันมีเท่านั้นจริงๆนะครับแล้วก็พักมาได้ 2 วันเช่นกันนะครับตัวเลือกก็น้อยกว่าวิลล่าเยอะนะครับเพราะว่าไม่รู้จะพักใครแล้วนะอย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่าโอ้โหนักเตะก็เจ็บเยอะนะครับติดทีมชาติอีกนะฮะแล้วก็โดนแบนอีกนะครับแล้วก็ต้องใช้นักเตะชุดเดิมนั่นแหละที่น่าจะลงเล่นแบบกรอบๆต่อไปนะครับอาจจะเปลี่ยนแค่บางคนที่พอจะสลับกันได้บ้างนะครับโดยจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูนะครับใช้ตัวมือ2นะครับที่เคยเป็นมือ1ของทีมมาก่อนอย่างมาร์ตินดูบราฟกานะครับกองหลัง4คนนะครับทางแบ็คขวาน่าจะเป็นคิวแรนทิปเปียนะครับที่พักนัดที่แล้วนะครับในช่วงครึ่งหลังนะแล้วก็นัดนี้น่าจะได้ลงตัวจริงเหมือนเดิมนะครับเซนเตอร์ฮาฟ2คนใช้ฟาเบียนชากับสเวนบอตแมนกันต่อไปนะครับก็เข็นกันไปนะทางซ้ายเป็นแดนเบิร์นนะครับที่นัดที่แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับกลาง3คนนะครับน่าจะใช้ชุดเดิมแหละนะครับแมทธิวลองสตาฟลูอิสไมลี่และบรูโน่กิมาไลส์นะครับซึ่งคิดดูแล้วกันนะต้องดันเด็ก 17 นะครับลูอิสไมลี่ขึ้นมายืนนะครับแต่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับกองหน้า3คนนะครับปีกขวาเป็นแมตต์ริชชี่นะครับตัวสำรองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องยืนยาวๆไปก่อนนะตรงกลางใช้อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับแล้วก็ทางปีกซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนที่ซื้อมาจากเอฟเวอร์ตันนะครับ ทัศนะนั้นนี้นะครับบอกเลยว่าวิลล่าเนี่ยมีตัวที่ให้เลือกใช้งานได้หลากหลายกว่าแล้วก็พักมาเยอะกว่านะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยไม่มีแล้วนะครับมองไปที่มาสำรองเนี่ยก็ต้องดันแบบเด็กขึ้นมานะครับแล้วก็ สำรองไม่รู้สำรองของสำรองอีกทีนะครับก็น่าจะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเช่นมีตัวเจ็บเพิ่มหรือต้องการเปลี่ยนเกมเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ตัวหลักได้มากกว่านี้แล้วนะครับวิลล่าสดกว่าครับน่าจะเอาชนะมาได้นะครับ2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับทางเราเนี่ยก็ไม่ใช่กูรูนะวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่นักข่าวนะแต่ว่าเราเป็นเพจที่ทำกิจกรรมดีๆนะครับในส่วนของการจัดทริปจัดทัวร์ไปดูบอลต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบอลแดงเดือดนะครับไปดูแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้สเปอร์อาร์เซนอลนิวคาสเซิลเราก็ไปกันมาหมดแล้วนะครับประสบการณ์การดูบอลของเรานะครับมากกว่า100แมตช์ด้วยทีมงานของเราเองนะครับออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี 2022-2023 นะครับนอกจากนั้นในปีนี้เนี่ยเรายังมีจัดทริปที่ไปดูลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์นัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับรวมถึงแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับและมีไปดูฟุตบอลยูโร 2024 ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาโปรแกรมเนี่ยออกเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลนะครับแมตช์ต่างๆหรืออยากให้จัดทัวร์ private นะครับสามารถติดต่อเพจไปดูบอลได้นะครับ Line @gotostadium นะครับนอกจากนั้นถ้าอยากจะให้เรานะครับหาตั๋วฟุตบอลให้แบบเดินทางไปดูเองก็ติดต่อได้เลยนะครับเพราะเราเป็นบริษัทที่ เป็น partner กับ Resale นะครับ Resale Ticket ที่ประเทศอังกฤษนะครับที่ยุโรปเลยนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้ได้ดูแน่นอนนะครับไม่เทไม่ทิ้งนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ